สวัสดีค่ะยายตาพัทยาพากินพาเที่ยวนะคะ มื้อนี้ยายตาพามากินป่นปลาข่อจ้ะนี่ปลาข่อนาเลยค่ะ กินปลาข่อนา แล้วก็หนึ่งเห็ด หนึ่งเห็ดอ่านางรมจ้ะเห็ดนางฟ้านางรมรวมกัน แกเบิ่งแหน่เป็นตาแซ่บบ่ค่ะสีเป็นจั่งซี้เนาะนึ่งแล้วมันก็สิสีออกดำๆจักหน่อย แล้วก็ป่นจ้ะป่นปลาข่อ ไฮไลท์ของยายตาคือส้มผักแป้นนะคะส้มผักแป้นจ้ะ มักคักส้มผักแป้นกินกับป่นมันถูกกัน เนี่ยค่ะมีผักกาดผักชีเอามาจากสารคามเด้อค่ะนี่ ผักปักผักกาดหิน ผักกาดหินจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียวใหม่สารคามจ้า ข้าวเหนียวสารคามค่ะ แล้วก็ไข่พะโล้จ้ะเฮ็ดไข่พะโล้นำไว้เฮ็ดใส่บาตรแล้วก็ แบ่งเพิ่นออกมากินชิมซะก่อนเฮ็ดหม้อบักใหญ่เลยค่ะเบิ่งหน้าตาเป็นตากินบ่ กินง่ายๆอยู่หลังบ้านค่ะมื้อนี้ยายก็บ่ ได้กินโชว์ <laughs> จ้ะนั่งกินอยู่หลังบ้านอากาศดีค่ะมื้อนี้ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ วันนี้อากาศดี หน้าหนาวแต่อากาศเย็นสบายแต่ว่าก็มันก็บ่หนาวพัทยาอากาศดีค่ะพัทยาบ่ค่อยหนาวดอก อืมกับข้าวค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน <laughs> บ่นี่ล่ะยายอยากกินหลายอันนี้ป่นปลาข่อนานี่บ่ได้กิน เป็นอาทิตย์แล้วป่น ส้มผักแป้นโอ้ยแซ่บข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งแล้วว่างั้นจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำกันจ้า อืมไข่พะโล้ก็เป็นตาแซ่บ มีสิสิม่วนผัก กาดหิน <laughs> ผักชีเอามาส่ำนี้ให้มันกินให้มันหมดแต่ว่ายายสิกินผักแป้น แซ่บๆนะคะพี่สาวคั้นให้ ปลาข่อจ้ะโอ้ยแมงวันตัวหนึ่ง กันหนึ่งเฮ็ดมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวจ้าแมงวันเฮียไหลแมงวันก่อน จ้ายาย ตาขอกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อ อ่า เบิ่งแล้วก็ เป็น ความม่วนความ เล่น ผ่านๆไปเนาะจ้าจ้าบ่ซีเรียสหยัง ชวนกินข้าวนำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีแมงวันตัวหนึ่งนี่ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย